แม่
สวัสดีครับ
อุ้ยหลานยายคือเป็นตาซังแถมมาอุ้มเบิ่งกันน่ะเลี้ยงง่ายบ่นี่ให้เก่งบ่สู
กลางคืนให้อยู่เบิดคืนหมอก็รับตอนเช้านี่แหละครับ
แม่อยู่ผู้เดียวเหงาบ่คือบ่ย้ายไปอยู่นำกัน
บ่ล่ะแม่มักอยู่แบบนี้มักอยู่แบบธรรมชาติอุ้ยนอนหลับเป็นตาซังเนาะหน้าเพิ่น
แม่ผมเอากระปูมาฝาก
อ้ายมิทีน
มิว
เอามิทีนได้กระปูมาหลายอยู่บ่
ครับแม่ผมเมียกันเด้อ
อ้ายเห็นควาย10 โตแล่นมาทางนี้บ่ควายหนูเฮียแม่อ้ายเห็นบ่
บ่เห็นได้ล่ะ เดี๋ยวไอ้จะพาไปหาไปไป
อ้ายขอบใจหลายๆเด้อที่ซอยหาควายเบิดมือ
บ่เป็นหยังดอกนางแต่ว่าน้องซื้อว่าจังได
ซื้อว่าส้มผู้จ้า
น้องส้มผู้
อ้ายมิทีน
น้องส้มผู้
หาโดนบ่อ้าย
โดนส้มไดไอ้กระทาดอก
ส้มผู้
แม่
โซมาเฮ็ดหยังกันอยู่นี่
สวัสดีครับแม่
มึงคือปล่อยเห็นผู้ชายมาจับมือถือแขนมึงอย่างสิมานี่โตเป็นไผจังมาเอิญเฮาว่าแม่โตมาจับมือถือแขนลูกเฮาสิลูกเฮาเสียหายโตต้องไปหาเงินมาสู่ขอลูกเฮาเลย10 ล้าน
10 ล้าน
คันบ่มีเงิน10 ล้านก็บ่ต้องมาหามันเมื่อ
แม่กินข้าวแล้วบ่
บ่อยาก
แม่เป็นหยังคือหน้าเครียด
คือนำมิทีน
อ้ายมิทีนเราเป็นหยังแม่
ไปมักผู้สาวแม่เขามาห่อคาดอง10 ล้านอุกอังน้ำอยู่นี่จักเสียจังใดมันสิไปหาอยู่ไส
เฮ้ยมิทิน
พากันไหมหยัง
ได้ยินข่าวว่าต้องการใช้เงินบ่
คือหู
เอานี่เอาเงินมาคืน10 ล้าน
เงินห้อง6 ล้านเนาะเงินบ่
อีก4 ล้านถือว่าเป็นการตอบแทนที่ดูแลแม่ให้เอาไปแต่งเมียเด้อ
น้องส้มผู้
อ้ายมิทีนอ้ายมาได้จังได
ไอ้มีเงินไปแต่งน้องเลยดินี่เงิน10 ล้าน
อีหลีบ่อ้าย
เขาจะได้แต่งงานกันแล้วน้อง